สวัสดีครับ ก็มาเจอกันกับ อี พี นี้ อี พี นี้ก็จะมารีวิวรถไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมเหมือนกันที่มีใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ผมเป็นตัว Storm Godzilla นะครับ Godzilla ตัวนี้ลูกค้าได้นำมาจัดสภาพจัดสภาพแล้วก็ทำการ wiring แก้ระบบสายไฟใหม่ ย้ายกล่องใหม่ เพื่อให้มีความปลอดภัยที่มากขึ้นครับสำหรับการใช้งานสำหรับ รายละเอียดในการที่ผมได้ทำรถคันนี้ขึ้นมากับช่างบอลนะครับ มีอะไรกันบ้างเราจะมารีวิวให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการแต่ง เพื่อใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ ก็สามารถที่จะมาเข้ามาทำการแต่งกับเราได้นะครับ ร้านของเราก็มีการรับโมรับจัดสภาพจัดแต่งทุกรูปแบบของรถนะครับ ของเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเลยอ่ะดังนั้น เราก็จะมีให้คำแนะนำเกี่ยวกับรถไฟฟ้าแต่รุ่นที่เข้ามาในการที่จะจัดสภาพในการโมเรื่องระบบการไวริ่งสายต่างๆ ให้สร้างความปลอดภัยให้กับรถไฟฟ้านั่นเองนะครับอ่ะเรามาเริ่มรีวิวกับชุดแต่งของตัว Godzilla กันก่อนว่าเราได้ทำอะไรกันไปบ้างนะครับอ่ามาเริ่มจากข้างหน้าเลยนะครับอ๋อข้างหน้าเราได้ทำอะไรโดยโดยการล้อครับล้อเราได้เปลี่ยนใหม่เนาะเป็นขอบ สิบสอง นิ้วเป็นสีแดงนะ สิบสอง นิ้วอ่าแล้วก็ปั๊มนะครับปั๊มแท้นี่ลูกค้าได้ซื้อมานะครับ แล้วก็ทำขายึดเบรกให้ใหม่ตรงนี้ แล้วก็มีสายแต่งเข้าไปตัวยึดสายเบรกนะครับ ตรงนี้ ล้อตัวล้อนี่เป็นงานอ่าเป็นงานอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นงานเงาที่เราใช้กับอ่าร้านของเรานั่นเองนะครับสำหรับในการแต่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไล่น็อตเลสต่างๆ ให้มันมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆแต่ส่วนระดับโช้คเนี่ยครับไม่ได้โหลดนะครับ อันนี้ทรงเดิมๆของรถเลยเดิมๆของมากับมันเนาะเจ้าตัว Storm Godzilla นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเปลี่ยนเป็นเบรกนะครับ เปลี่ยนเป็นเบรก ฐานดำตรงนี้ครับฐานดำเลยนะครับ ฐานดำอ่า ฐานดำนะครับทั้งสองฝั่งให้ให้เหมือนกันครับ ตรงนี้ แล้วส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังเราก็จะมีได้ทำการเปลี่ยนอะไรบ้างก็คือมีอ่า เปลี่ยน swing arm นะครับ swing arm เป็น swing arm ก้างปลานะครับ ผมแล้วก็เปลี่ยนโช้คอ่าโช้คเป็นวายแท้นะครับ ตรงนี้ใส่เข้าไป อ่าแล้วก็มีปั๊มด้วยครับ ปั๊มด้านหลังก็มีเป็นปั๊มด้านหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ ปั๊มด้านหลังก็จะเป็น อ่าปั๊ม ปั๊มโบ้แท้ครับงานแท้แล้วก็มีการเปลี่ยนสายสายเบรกอ่าสายเบรกเป็นสายถักให้มันสวยขึ้นนะครับ ตรงนี้ส่วนอ่า swing arm และตัว หางปลาอ่าหางปลาตรงนี้ก็จะได้เปลี่ยนเป็นสีแดงให้มันตัดกับกับหูโช้คนั่นเอง ตรงนี้ก็จะของเขาได้กำหนดมาเนาะให้เป็นโทนแดงนะครับโทนแดงตัดกับสีน้ำเงินอ่ะเรามาดูภายในกล่องที่เราย้ายกันบ้างครับว่าเราย้ายมาให้อยู่ตำแหน่งไหนเพื่อให้มันมีความปลอดภัย มากขึ้นสำหรับในการใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้ช่างบอลได้ก็ได้ย้ายเข้ามาไว้ในตัว U-box นะครับ U-box ตรงนี้ การเก็บระบบสายไฟต่างๆ ก็จะให้เป็นมาตรฐานหน่อยนะครับ อ่ารถตัวนี้ของ Storm ตัวนี้กล่องมันจะอยู่ด้านหลังครับอยู่มันจะอยู่ติดตัวบังโคลนนะบังโคลนการดีดของตัวรถนั่นเอง มันก็จะดูแล้วไม่มันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่สำหรับในการใช้งานนะครับ ดังนั้นผมก็ทางเจ้าของรถเขาได้ให้ย้ายตำแหน่งกล่องให้มาอยู่ใน U-Box และอนาคตเนี่ยครับ ทางเจ้าของรถเขาจะให้เพิ่มปริมาณแบตเข้าไปด้วยครับ เอาไว้ใน U-Box เหมือนเดิมเพื่อให้ในการขับขี่เนี่ย มีระยะทางที่ยาว มากขึ้นในการใช้งานนะครับผมตรงนี้ก็คือสเปคคร่าวๆในการจัดสภาพก่อนส่งงานลูกค้า ที่จะมารีวิวให้ดูคร่าวๆว่ารุ่นนี้มันสามารถแต่งยังไงได้บ้างนะแต่รุ่นนี้ถ้าจะทำเป็นสไตล์ซิ่งก็ทำได้นะครับ อันนี้ เจ้าของรถเนี่ยเขาต้องการที่จะทำแบบ ดูแบบเดิมๆเนาะเน้นใช้งานมากกว่าเนาะไม่ได้เน้นซิ่งอะไรเท่าไหร่ครับการจูนกล่องก็ผมได้จูนความเร็วให้มากขึ้นแล้ว อันนี้ก็วิ่งได้ดีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยมีความ smooth ที่มากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือรีวิวเจ้ารถตัวก็ตัว Storm ก็ซิล่านั่นเองครับ ถ้าใครสนใจที่ต้องการมาให้เราจัดแต่งจัดสภาพโมเรื่องความเร็วการ wiring ระบบสายให้ถูกหลักทางไฟฟ้าก็เชิญเข้ามาที่ช็อปของเราได้นะครับ เอ็น อาร์ อี วี Shop นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ